สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Kratik นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวรีวิวอีกแล้วนะครับผมรีวิว trekking pole นะครับซึ่งผมถืออยู่ในมือนี้นะครับก็คือยี่ห้อ zenone นะครับจริงๆยี่ห้อนี้เพื่อนๆก็น่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ zenone แต่ตัวนี้นะครับก็จะเป็น zenone ตัวใหม่นะครับแทบทุกคนในวงการวิ่งเทรลนะครับ ก็จะรู้จัก pole ยี่ห้อนี้นะครับเนื่องจากว่า ได้ออก pole มารุ่นก่อนหน้านี้นะครับชื่อรุ่นว่า Carbon Black นะครับซึ่งไอ้เจ้ารุ่น Carbon Black เนี่ยมันมีข้อดีก็คือความเบานะครับมันเบาสุดๆนะครับเบาจนแบบแทบจะที่สุดในตลาดเลยก็ว่าได้นะครับแล้วนอกจากความเบาก็คือราคามันถูกมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะสามารถเห็นได้ตามสนามเทรลทั่วไปเลยว่าใครๆก็ใช้กันนะครับ zenone ตัว Carbon Black ตัวเก่านะครับ พอมาถึงวันนี้นะครับเขาก็ได้ออกเจ้ารุ่นนี้มาครับรุ่นใหม่ ชื่อว่า ชื่อว่าอะไรนะ ชื่อว่า Carbon Midnight Matte <laughs> โอเคโอเคครับผมตอนเราซื้อมานะครับเราก็จะได้ซองแบบนี้มานะครับ นะ เห็นไหมเขียนว่า zenone นะครับเป็นถุงไนลอนซิป ripstop ธรรมดานะครับแล้วก็ซิปยาวๆเปิดออกมาก็จะเจอ trekking pole นะครับหนึ่งคู่นะครับก็จะขายเป็นคู่ในกระเป๋าเนี่ยจะมี มีซองเล็กๆด้วยผมก็ไม่รู้ว่าเขาไว้ทำอะไรนะไอ้ถุงเล็กเนี่ย นะ โอเคช่างมันเรื่องถุง นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่โพลก่อนเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างดูทีละอันแล้วกันนะ นี่นะครับนี่อันเท่านี้รู้สึก ตอนจับตอนแรกรู้สึกเบามากนะครับแต่ก็นะมันก็เป็นเหมือน signature ของ zenone อยู่แล้วนะครับเรื่องความเบานะครับเมื่อเขาเคยทำไอ้ตัวที่มันเบามากได้แล้วทำไมจะทำไม่ได้อีกนะอ่า เวลากางให้ดูเวลากางก่อนนะครับก็ปล่อยลงไปแบบนี้ครับมันจะเป็นเส้นเชือก เนี่ย ปล่อยลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จับตรงนี้นะครับตรงนี้เขาจะมีเห็นไหม เนี่ยมันจะมีไอ้ที่รูดเนี่ยตรงนี้ นะครับแล้วก็จับแค่นี้นะครับ แล้วก็ดึงแล้วก็จะมีล็อกเห็นล็อกไหมฮะ อ่า เราก็แค่ดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ มันก็จะต่อกันเป็นท่อนละนี่นะ เสร็จแล้วก็ดึงแค่นี้นะครับเห็นไหมดึงจนปมมันออกมาแล้วก็ล็อกตึ๊ก ตึ๊กอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะ นี่ ปมก็จะล็อกแบบนี้นะครับ มันก็จะตึงแล้วนะถามว่ากางยากไหมก็ไม่ยากนะครับ นี่เวลาเก็บ ก็ปล่อยแล้วก็พับ เวลากางก็แค่ดึงตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ให้มันเข้าล็อกเสร็จปึ๊บแล้วก็ดึงดึงไม่ต้องไม่ต้องออกแรงเยอะก็ได้นะครับ ดึงตึ๊ด แค่นี้ได้แล้วนะครับ ถือว่ากางง่ายมากนะครับ เรามาเริ่มดูจากข้างบนก่อนเลยนะครับ ตรง grip เห็นไหมครับ grip อ่าเอา grip ก่อน grip ก็จะเป็นโฟมแบบนี้นะครับ เป็นโฟมที่เสาะร่องแบบนี้ เวลาจับก็ เนี่ยครับเอานิ้วแบบสอดไปตามร่องได้ประมาณนี้นะครับหมายถึงว่าให้มันแบบกระชับกับมือ และบางคนก็จะชอบแบบนี้นะ อ่าแล้วก็มี grip ล่างให้จับนะครับตึ๊ดเห็นไหม อ่าแล้วตรงปลายนี้นะครับก็จะมีแป้นนะครับไว้ล็อกเชือกนี่เป็นแป้นแบบดีๆ ไม่มีความคมนะครับ ก็คือ ไม่บาดนะ ดูแบบมนๆทุกอย่าง แล้วก็เป็นสายคล้องมือลงมาแบบนี้นะครับ มีการเย็บ สายที่เอาไว้ล็อกโพเนี่ยไว้กับสายของมือติดไว้ด้วยกันเลยแบบนี้นะครับ มันจะได้ไม่แกว่งนะ เวลาวิ่งไปเนี่ยไอ้ไอ้สายเนี้ยก็จะไม่ตรงเตงเนาะ โดยเชือกนี้นะครับ เชือกที่เห็นอยู่เนี่ยครับอ่าก็เรืองแสงด้วยนะครับ เป็นเป็นเชือกที่แบบสะท้อนแสงในตอนกลางคืนอะไรแบบนี้นะครับ ถามว่าจับถือเป็นยังไงมันก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ตัวนี้เหมือนเดิมเหมือนรุ่นเก่า ก็คือเป็น grip หยักๆผอมๆนะครับ ก็ที่ผมถามเพื่อนมาบางคนชอบนะเออบางคนชอบ grip เล็กๆแบบนี้ แล้วก็เป็นหยักๆแบบนี้นะ อันนี้คือขึ้นอยู่กับรสนิยมนะครับ แล้วก็ เป็นคาร์บอนแท่งตึ๊ดๆๆๆไม่มีอะไร เรียบๆไปเลยเห็นไหมฮะ เรียบยาวปื๊ดไป นะครับ จนถึงปลายนะครับ เป็นปลายที่เป็นคาร์บายนะครับ อ่า เป็นเหล็กคาร์บาย ไว้แบบจิกหงจิกหินอะไรเงี้ย มันก็จะ มันก็จะค่อนข้างที่จะแบบ หนึบนะครับ มั่นคงนะนะ แล้วก็มีบาสเกตเล็กๆนะครับ เป็นเสี้ยวพระจันทร์ ซึ่งไอ้เสี้ยวพระจันทร์เนี่ยมันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีนึง สิ่งสำคัญต่างๆที่เขาปรับปรุงมาจากรุ่นก่อนนะครับ อ่า ก็คือ feeling นะครับ ของความพรีเมียมทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ อ่า การที่เป็นสีด้านแบบนี้นะครับ เห็นไหม ปล้องมันเป็นสีด้านนะครับ เป็นสีด้านหมดเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ งานเนียบมากนะครับ ตรงข้อต่อเนี่ยไม่มี โลหะใดๆเลยนะครับ คือเน้นความเบาเนาะ ก็จะเป็นคาร์บอนทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ นอกจากความพรีเมียมที่เพิ่มมาแล้วนะครับผม ก็ ขนาดของก้านโพนะครับ ก็คือเมื่อก่อนเนี้ยมันจะค่อนข้างเล็กนะครับ ซึ่งการที่เล็กเนี่ยมันทำให้อ่อนดัดง่ายใช่ไหมครับ เขาก็เพิ่มขนาดขึ้นมาให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ มันก็จะดัดยากขึ้น ทำให้เวลาที่เรา ปักลงไปเนี่ยนะครับ เกิดการแกว่ง แกว่งของโพอย่างเงี้ยน้อยลงนะครับ แต่ทีนี้นะครับ เมื่อมันแกว่งน้อยลงปุ๊บเนี่ย มันก็ทำให้แข็งกระด้างขึ้นนะครับ เพราะว่าข้อมันใหญ่ขึ้น มันดัดยากขึ้นนะครับ ถ้าเป็น ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ย พอปักไปเนี่ยมันอ่อน มันก็ยวบ มันก็สั่น ความรู้สึกมันก็จะสะท้านมาถึงมือนะครับ แต่พอมาท่อใหญ่ปุ๊บเนี่ย มันก็จะกลายเป็นแข็งไปนะครับ ปักปุ๊บ แป๊ก แป๊ก แป๊กลงไปนะครับ ทีนี้เขาก็เลยทำให้มันนุ่มมือขึ้น โดยการ ปรับปลายนะครับ ก็คือ taper ลงมานะครับ จะเห็นไม่ชัดนะ ก็คือจากข้อนี้นะครับ ข้อนี้ข้อสุดท้ายเนี่ยนะครับ จากอ้วนมาเรียวมาผอมลงเรื่อยๆนะครับ ถามว่ามันช่วยได้ยังไงนะครับ ตัวนี้ก็คือสมมติว่าเราปักไปเนี่ย มันไม่ได้มีแต่แรงที่กระทำตรงๆนี้นะครับ มันเกิดแรงเฉือนแรงต่างๆนะครับ ซึ่งทำให้โพมันสะบัดนะครับ คือมันเล็กมากเราไม่สามารถที่จะรู้ได้มองให้ไม่เห็นนะ แต่ว่า feeling ในการใช้งานเนี่ยเรารู้สึกได้นะครับ ถ้าใครใช้มาเยอะๆเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขา taper รีดลงมาอย่างเงี้ยนะครับ พอเวลามันงอ ส่วนที่งอเนี่ย ส่วนที่แอนเนี่ยมันจะไปค่อนข้างทางปลาย เพราะว่าทางปลายมันเรียวใช่ไหมฮะ และเมื่อมันงอแค่ตรงปลายเนี่ย มันห่างจากมือเรานะครับ มันห่างจากมือเรา เอาแบบคร่าวๆนะฮะ มันเป็นวิธีการออกแบบนะครับ ทางวิศวกรรมต่างๆนะ แล้วก็ถ้าเทียบกับรุ่นเก่าของ zenone นะครับ ซึ่งเขาทำมาเน้นความเบา แต่ว่าไม่ได้มีลูกเล่นพวกนี้นะครับ มันก็จะเบาอย่างเดียวนะครับ แต่ว่า feeling การจับถืออะไรมันอาจจะไม่ได้แบบ พรีเมียมมากนะครับ พอมารุ่นนี้นะครับ ความเบายังคงเดิม ไม่ใช่แค่ยังคงเดิมสิ เบาขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็มีการปรับปรุงนะครับ ก็คือท่อใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็มีการ taper ตรงปลาย อันนี้คือหลักๆเลยนะครับ ที่เขาปรับปรุงขึ้นมานะครับ นอกนั้นก็จะเป็นพวกความพรีเมียมนะครับของ หน้าตาของชิ้นงาน ซึ่งถ้าเกิดว่าใครได้จับนะมันแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับผมยังไงก็ไปลองดูนะครับ ที่ร่อนพับนะครับไอเนี่ยไอพระจันทร์เนี่ยพระจันทร์เสี้ยวเนี่ยเห็นไหมบาสเกตที่ผมบอกว่ามันมีประโยชน์เนี่ยมันสามารถนำมาล็อกตรงนี้ได้ด้วยนะ แป๊กเห็นไหม ล็อกตรงนี้คือผมผมไม่คิดว่าเขาจะทำให้มันล็อกกันได้นะเพราะยังไงก็ ไอ้ตรงนี้มันก็ยังขยับได้นะเพียงแต่ว่าการที่ล็อกไว้แบบนี้นะครับผมทำให้ไอ้ตัวเนี้ย บาสเกตเนี่ยมันไม่โผล่ไปซ้ายโผล่ไปขวาอย่างเงี้ยนะครับมันไม่แบบดิ้นไปดิ้นมาทำให้แบบไปจิ้มนู่นจิ้มนี่เนาะก็คือล็อกมันเอาไว้ให้มันแบบ อยู่นิ่งๆนะ ก็เป็น เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าก็ใส่ใจดีนะครับเป็นแล้วก็มีสายรัดที่เป็นเวลโครมาให้โอเค เอาคร่าวๆก่อนนะ หรือ สำหรับตัวนี้นะครับผมก็จะบอกว่ามันสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ โดยเฉพาะกับเป้ซาโลมอนที่มันเป็น โฟร์ ดี Pole แบบนี้นะครับก็คือล็อกแบบนี้นะครับ แล้วก็ จะถือก็สะดวกนะ แล้วก็ใส่ เข้าไปแบบนี้ อย่างนี้นะฮะแล้วก็ ล็อก นะครับเห็นนะ ชุบ เห็นไหม ก็รูดฟึด อ่า คราวนี้อยู่แล้วนะครับ คราวนี้ก็จะอยู่ ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ย มัน มัน มันล็อกด้านบนไม่ได้เนี่ย มันก็จะไม่แบบ มันก็จะไม่นิ่ง มันก็จะไม่แบบกระชับเท่านี้นะครับ โอเค อ่ะ อันนี้ก็คือประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของ ของไอ้เขี้ยว ไอ้วงพระจันทร์นี้นะครับ อ่ะ ข้อต่อมานะครับ ไอ้เขี้ยว เขี้ยวเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ว่ามันมีประโยชน์ยังไง ก็คือมันสามารถที่จะทำให้โพลสองอันนะครับ ติดกันไปนะ แล้วก็ เออ สะดวกดี ผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบไม่ใช่เรื่องใหญ่นะเนี่ย แต่ว่าเขาคิดมาแล้วมัน มัน work นะครับ มันดี มัน ก็เก๋ดีนะครับ สมมติว่าเราถือไปนะ ส่วนมากมันก็จะถือไปชี้โดชี้เดแบบนี้ใช่ไหม อ่า เราก็มันมาอย่างนี้ ล็อกกัน กึก นี่ เห็นไหม พอมันล็อกกันแบบนี้ มันก็ เออ มันก็แบบดีอ่ะ มันถือไปไหนมันก็เป็นอันเดียวกันไปแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับ สำหรับ ฟีเจอร์หลักๆนะครับ ที่เปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ เขาชูมาด้วยสโลแกนที่แบบเบาแล้วยังเบาได้อีก ก็คือรุ่นนี้นะครับ เบามากๆ เบากว่ารุ่นเดิมนะครับ รุ่นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเทียบกับอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็คือ Kiprun นะครับ ให้ดูว่าน้ำหนักเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ครับผมจะเห็นได้ว่า Kiprun นะครับ ก็หนัก หนึ่งร้อยแปดจุดสี่ นะครับ ส่วน Zenone นะครับ หนัก หนึ่งร้อยสองจุดห้า กรัมเท่านั้นเองนะครับ ในไซส์เดียวกันนะครับ โอเคผมนั่นก็เป็นทั้งหมดนะครับ ของเจ้า Zenone Carbon Midnight Matte นะครับผม โอเค ทีนี้เนี่ยมาถึงคำถามที่เพื่อนๆอยากจะรู้แล้วที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยควรไหมควรโดนไหมนะครับ คือผมจะแบ่งคนออกเป็นสองกลุ่มก็แล้วกันเนาะ กลุ่มแรกก็คือคนที่ยังไม่เคยมี trekking pole กำลังมองหา trekking pole ดีสักอันนึงนะครับสำหรับวิ่งเทรล ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือกลุ่มที่มีรุ่นเดิมอยู่แล้ว หรือมี pole เก่าอยู่แล้วนะครับ แล้วจะอัปเกรดหรือจะเปลี่ยนมาเป็นรุ่นนี้ดีไหมนะครับผมอ่ะสำหรับใครที่ยังไม่มี trekking pole นะครับ ให้ดูก่อนว่าเราอ่ะมี budget แค่ไหนนะครับผม ถ้าสมมติว่าเน้นไปที่ความคุ้มค่าที่สุดส่วนตัวผมนะ อ่า เป็น อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ คือแล้วแต่คนนะ ถ้าสำหรับผมคุ้มค่าที่สุดนะครับ ให้ไปเล่นรุ่นเก่านะครับ เพราะความเบาไม่ต่างกันนะครับ การใช้งานไม่ได้ต่างกันมากนักนะครับ เพียงแต่ว่าราคาถูกกว่านี้นะครับ อ่า ก็คือรุ่น Carbon Black นะครับ ตัวนั้นคุ้มที่สุดละนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ความพรีเมียม อยากได้ตัวที่จบนะครับ อยากได้ตัวที่การจับถือดีๆเลยนะครับ มันก็แน่นอนนะครับ ผมก็เลือกซื้อ pole ที่เป็น high-end ขึ้นมา ก็คือจะเป็นรุ่นนี้นะครับ ซึ่งเหมาะมากถ้าใครต้องการที่จะแบบเป็นตัวจบนะครับ ต้องการความเบามากๆนะครับ แล้วถ้าเทียบกับ pole อื่นๆในบรรดา pole high-end นะครับ Zenone ก็ยังเป็น pole ที่ราคาดีที่สุดอยู่ดีนะครับผม ส่วนกลุ่มที่สองนะครับก็คือกลุ่มคนที่มีโพลอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออื่นนะครับ หรือว่าจะเป็นรุ่นเก่านะครับ แล้วจะมาตัวนี้ดีไหมนะครับผม จริงๆมันก็ไม่ยากเนาะที่ถ้าอยากได้ก็ซื้อนะครับ เพราะว่าตัวนี้ข้อดีมันคือความเบาที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็การจับถือที่พรีเมียมขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ใช้รุ่นเก่าอยู่ ถ้าไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจอะไร ถ้าไม่รู้สึกว่ามันสะท้านมือ ถ้าไม่รู้สึกว่ามันลำบากในการใช้งานเนี่ย ก็ไม่ต้องอัพก็ได้นะครับผม ส่วนใครที่มีโพลตัวอื่นนะครับ ใช้แล้วอยากได้ตัวที่มันเบาขึ้นนะครับ แล้วก็ยังคงความพรีเมียมเหมือนเดิม สมมตินะว่ามีตัวเก่าที่เป็นแบบค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ การจับถือสบายอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันยังอยากได้เบากว่านี้นะครับ มีความคันเกิดขึ้นนะครับ มีความแบบต้องการเกิดขึ้นนะครับ ก็มาลองดูครับ ตัวนี้ผมคิดว่าดีที่สุดควรจะไปลองจับดูนะครับ แล้วก็ลองตัดสินใจกันเองนะครับ ว่ามันโอเคจริงไหมอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้โพลเบาๆเนี่ย ก็ตัวเนี้ยเป็นตัวที่จบนะครับ สำหรับผมคิดว่าจบได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะครับ ว่ามีที่ไหนบ้าง ซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไงนะครับผม เผื่อใครสนใจนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ก็คอมเมนต์ถามกันได้นะครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ลากันไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย